ดีครับผมตลาด นัดโนนเต็งวันพุธครับผม เงาะสวยๆครับ4 โล 100โรงเรียนแท้ครับผม ทุเรียนก็มีครับนี่
เรียนกองเงิน
นะ โลละ120ครับ
ยังไงนี่เอาเท่าไหร่
อร่อยครับ
นั่นละ อันนี้เอาโลครึ่งเลยเนาะ50 บาท50 70
มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผมเอาเลยจ้าเลือกเลย มังคุดครับ25 บาท10 บาท จ้ะ
ส่วนห้างใจนั่งลงกับพังอ่ะ
ยังกำลังเป่า ฝั่งนี้ก็เป็นขนม
ขนมโตเกียวครับผม
โตเกียวครับใหม่ๆเลยครับกำลังทำ
ใหม่ๆร้อนๆ
ครับร้อนๆเลยครับมานะจ๊ะ ชิมครับร้อนๆครับผม5 บาท มาด้วยครับเด้อ สินค้าพร้อมขายแล้วครับ ปลาส้มครับ ไก่สดๆครับ บินอกขาน่อง ไก่ติดหนึบครับผม เป็นด้านเนื้อสดๆครับ วันพุธนะครับผมตลาดโนนเต็งครับ30 กีบครับ ก้อยมี ก้อยขมต้มแซ่บ ฝั่งนี้ก็เป็นด้านปลาแดดเดียวครับสลิดแดดเดียว ปลาช่อนปลาดุกมี ขายโลเป็นโลนี่ไหมครับ
จะเอาเท่าไหร่คะพี่
เอาเท่าไรก็ได้
เพิ่นทายนะให้เบิ่งซื่อๆดอก
ครับ
เพิ่นทายนั่น
อันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ครับ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม กากหมูครับ30 50
ได้แล้วเดินไปก่อน
เป็นด้านซูชิ
ซูชิเลยครับ
ถ้าสแกนเป๋าตังค์ให้ 80เป๋า
สดครับผม
เนี่ย
ตังค์5 บาท
เนี่ย
บริการ
แกงสำเร็จครับผมลาบไก่ลาบหมูนะครับเด้อ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม ตลาดวันพุธครับฝั่งนี้จะเป็นหมู หูครับนี่ ปูหมาตัวละ25 บาทปลาหมึกสดๆครับ น้ำจิ้มค้าขาดครับ ครับ นี่ เหมือนจะน้ำจิ้มเขานี่ไม่มีผิดหวังครับเจ้านี้ครับผม ขอเชิญนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
อันนี้มีจักอันเอาเสียนมานี่
ขนมห่อยำแหนมข้าวต้มมัด มีห่อหมกไหมวันนี้
ห่อหมกมีจ้า
มีห่อหมกกำลังมาครับกำลังเรียงครับออกมาเลยนะจ๊ะ โอ้น่ากินเนาะ
แกงส้มมะรุม
จ้ะ ครับบ้านๆแซนด์วิชไส้ทะลักครับกำลังปรุง
ดูได้ถามได้นะจ๊
อันนี้อะไรนะ
อันนั้นโตเกียวจ้า
โตเกียว
เกียวไก่
โอ้ หมูครับ หมูสดๆโลเท่าไหร่หนูวันนี้
180จ้า
โอ้ถูกครับถูก
เข้ากัน
เออหมูอ่อน
อ่อน
180ครับเจ้านี้อร่อยครับ
รู้แต่หน้าตาคนขายก็พอละ
ขอเชิญนะครับผมโอ้หอยใหญ่เนาะ
เปิดดูเลยจ้าหอย หอยอันนี้ก็ใหญ่จ้ะแดงโน่เลยจ้ะ
นี่หอยแครงก็ใหญ่นี่
เปิดแล้วไม่เอาก็ได้ค่ะ
บอกไว้ดูครับนี่ครับน่ากินครับผม ขอเชิญนะครับผม ตลาดวันพุธครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่อง YouTube ตาอีทพาเที่ยวนะครับผม สไลเดอร์ก็มีครับวันนี้มีสไลเดอร์มาให้เด็กๆเล่นนะครับ เล็กหน่อยหลายอยู่ครับ วันพุธนะครับผมมีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับ เป็นด้านเสื้อผ้าที่สวยครับ กิฟต์ช็อป เสื้อผ้าสวยๆ สามกำมังตะกร้าครับ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นด้านผลไม้สดๆครับ นี่ครับ มังคุดครับสดๆครับ3 โล 100 4 โล 100หรือเป็นทุเรียนครับ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผมตลาดวันพุธครับโนนเต็ง ครับทุเรียนน่ากินมาก กองละ100ครับนี่ถาดละ100พอกินเย็นนี่นะไม่ต้องไปเขาปอกให้แล้วเอาเลยนี่100เดียวนี่ ไม่ลอยไม่เอาตังค์จ้ะช่วงนี้ไม่ต้องกลัวอร่อย จ้ะ มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผม
อร่อยทุกคำครับ อร่อยทุกคำจากหัวยันท้ายครับผม
จ้ะอร่อยทุกคำ จ้ะ
อร่อยทุกคำ
ยังเอาไว้ก่อน
อร่อยทุกคำครับ
จ้ะ
ขนมโตเกียว
ครับผม
อันละ10 บาท
ครับ 10บาทก็อร่อยได้จ้ะ
อร่อยทุกคำ ครับ อร่อยทุกคำครับ
มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับผมพี่น้องก็เดินหลายอยู่ครับวันนี้ แน่นซอยเลย ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตาอีทพาเที่ยวให้หน่อยนะครับ ปลาสดๆครับ
ครัวให้พร้อมได้บ่
ครับเก็บได้หมดครับนี่ สั่งเลยครับสั่งได้เลย ขอบคุณมากครับ